รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Easy English.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับพันชิตาเมฆทิพาชัยในรายการ Easy English รายการภาษาอังกฤษที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับหลักภาษาอังกฤษที่ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะคะ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจและเราจะได้ติดอาวุธทางปัญญา ด้านการใช้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรายการในวันนี้นะคะ เราจะขยับมาดูเรื่องคำประเภทต่างๆกัน จริงๆแล้วนะคะพันคิดว่าทุกภาษาในโลกนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการแบ่งคำออกเป็นหมวดหมู่กันอยู่แล้วนะคะ ในภาษาไทยของเราก็มีเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคำนามคำกริยาคำคุณศัพท์ ซึ่งคุณผู้ชมก็อาจจะคุ้นๆกันอยู่บ้างแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็มีการแยกประเภทของคำเอาไว้คล้ายๆ กับภาษาไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าของเขานั้นจะมีกี่ประเภท แล้วก็เขามีวิธีใช้อย่างไรนั้น วันนี้ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ตอนประเภทของคำ
Part of speech.
ตอนที่ 1 ในภาษาไทยของเรามีการแบ่งคำออกเป็นประเภทต่างๆ เช่น คำนาม คำกริยา คำวิเศษ เป็นต้น สำหรับภาษาอังกฤษก็เช่นกัน ในประโยคภาษาอังกฤษจะประกอบไปด้วยคำประเภทต่างๆ นำมาเรียงต่อกัน โดยคำแต่ละคำในประโยคจะทำหน้าที่ต่างๆ เพื่อการสื่อความหมายให้เราเข้าใจ เราสามารถแบ่งประเภทของคำในภาษาอังกฤษได้เป็น 8 ประเภท ตามลักษณะและหน้าที่ของคำ เราเรียกประเภทของคำนี้ว่า
Part of speech.
ประเภทของคำ เรามาดูลักษณะและหน้าที่ของคำแต่ละชนิดกันค่ะ 1. คำนาม
Noun.
หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ทั้งที่เป็นรูปธรรม สิ่งที่มีรูปร่าง เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ปากกา ดินสอ และสิ่งที่เป็นนามธรรม สิ่งที่ไม่มีรูปร่าง เช่น อารมณ์ ความรู้สึก ความรัก ความสุข ความสงบ วัน เวลา สภาพอากาศ คำนามเรียกแทนคน เช่น
Sister.
พี่สาว น้องสาว
Brother.
พี่ชาย น้องชาย
Policeman.
ตำรวจ อาจเป็นชื่อเฉพาะคน เช่น สมชาย สมหญิง สมหวัง อเล็กซ์ เคท คำที่ใช้เรียกสัตว์ เช่น
Dog.
สุนัข
Cat.
แมว
Lion.
สิงโต
Elephant.
ช้าง คำที่ใช้เรียกสิ่งของ เช่น
Box.
กล่อง
Chair.
เก้าอี้
Pen.
ปากกา
Heart.
หัวใจ คำนามบอกสถานที่ เช่น
Province.
จังหวัด
Country.
ประเทศ
School.
โรงเรียน
Zoo.
สวนสัตว์ หรือชื่อที่ใช้เรียกสถานที่ เช่น
Bangkok.
กรุงเทพมหานคร
Thailand.
ประเทศไทย
Chulalongkorn University.
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2. คำสรรพนาม หรือ
Pronoun.
หมายถึงคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม เพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามคำนั้นซ้ำๆกันหลายครั้ง ได้แก่คำว่า
I.
แทน ฉัน หรือผม
We.
แทน พวกเรา
You.
แทน คุณ เธอ
He.
แทน เขาผู้ชาย
She.
แทน เขาผู้หญิง
It.
แทน มัน ใช้กับสัตว์หรือสิ่งของ และ
They.
แทน พวกเขาหรือพวกมัน เรายังใช้คำสรรพนามแทนคำนามที่เราไม่ทราบว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรหรือใคร เช่น
Someone.
หรือ
Somebody.
บางคน
Something.
บางสิ่งบางอย่าง ตัวอย่างในภาษาไทย เช่น สมชายเป็นชาวนา สมชายเป็นคนขยัน สมชายเป็นคนประหยัด เราใช้สรรพนามเขาแทนคำว่าสมชาย ได้เป็น สมชายเป็นชาวนา เขาเป็นคนขยัน เขาเป็นคนประหยัด ในภาษาอังกฤษก็เช่นกัน เราหลีกเลี่ยงคำว่าสมชาย ด้วยการใช้สรรพนาม ดังนี้
Somchai is a farmer. He is diligent. He is economical.
ฟังอีกครั้งนะคะ
Somchai is a farmer. He is diligent. He is economical.
เราใช้ he ซึ่งแปลว่าเขา เป็นคำสรรพนามแทน สมชาย 3. คำคุณศัพท์
Adjective.
คือคำที่ใช้ขยายคำนาม หรือคำสรรพนาม เพื่ออธิบายให้เห็นรายละเอียดได้ชัดเจนขึ้น เช่น
Good boy.
เด็กดี
Good.
เป็นคำคุณศัพท์ หรือ adjective ขยายหรืออธิบาย
Boy.
ซึ่งเป็นคำนาม ตัวอย่างคำคุณศัพท์ หรือ adjective เช่น
New.
ใหม่
Old.
เก่า
Good.
ดี
Happy.
มีความสุข
Kind.
ใจดี
Honest.
ซื่อสัตย์
Heavy.
หนัก
Light.
เบา เป็นต้น สีต่างๆ ก็เป็น adjective เช่นกัน ตัวอย่างเช่น
White.
สีขาว
Brown.
สีน้ำตาล
Blue.
สีน้ำเงิน เป็นต้น ตัวอย่างคำคุณศัพท์ขยายนาม เช่น เสื้อสีขาว เสื้อเป็นคำนาม สีขาว เป็นคำคุณศัพท์ ขยายคำนามเพื่อให้ทราบว่าเป็นเสื้อสีขาว
Somchai has a white shirt.
สมชายมีเสื้อสีขาว
White.
แปลว่าขาว ขยายคำว่า
Shirt.
เสื้อ เวลาแปลกลุ่มคำ ให้แปลจากหลังไปหน้า
White shirt.
จึงแปลว่า เสื้อสีขาว
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ได้รู้จักทั้งคำนามคำสรรพนาม แล้วก็คำคุณศัพท์กันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะว่าคำนามเนี่ยคือคำที่เรานั้นใช้เรียกแทนคนสัตว์ แล้วก็สิ่งของนะคะ ส่วนคำสรรพนามนั้นนะคะคือคำที่เรานั้นใช้เรียกแทนคำนามอีกทีหนึ่ง เช่นคำว่า I you we they he she แล้วก็ it นะคะ ส่วนคำคุณศัพท์นะคะก็คือคำที่ขยายคำนามอีกทีหนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานั้นได้รู้จักประเภทของคำกันไปแล้วนะคะ3ประเภทในช่วงที่แล้ว ในช่วงนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้เนื้อหากันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยดีไหมคะ เพราะว่าเครื่องกำลังติดเลยนะคะแหมแกรมมากำลังพลุ่งพล่านนะคะสมองกำลังแล่นแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่พันคิดว่าเราจะต้องกอบโกยความรู้เอาไว้ให้มากที่สุดค่ะ คำประเภทต่อไปนะคะจะมีอะไรบ้างแล้วก็เหลืออะไรบ้าง ใช้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนประเภทของคำ
Part of speech.
ตอนที่ 2 มาต่อกันที่ 4. คำกริยา
Verb.
คือคำที่ใช้แสดงอาการ ความเป็นอยู่ หรือการกระทำของนาม หรือสรรพนาม เช่น
Walk.
เดิน
Sit.
นั่ง
Run.
วิ่ง
Stand.
ยืน
Sleep.
นอน ตัวอย่างกริยาที่แสดงการกระทำ เช่น นกบิน
Birds fly.
หรือ
A bird flies. Fly.
เป็นคำกริยา แปลว่าบิน ประโยคในที่นี้หมายถึง นกบิน จะเห็นว่าคำกริยาที่ใช้ในประโยค จะมีการเปลี่ยนรูปไปตาม tense หรือกาลเวลาของประโยค เช่น ถ้าเป็นปัจจุบัน กริยาจะเป็นรูปหนึ่ง แต่ถ้าสื่อความถึงอดีตหรือสิ่งที่ทำไปแล้ว จะใช้กริยาอีกรูปหนึ่ง นอกจากนี้ กริยาอาจจะเปลี่ยนตามประธานของประโยคด้วย เช่น ประธาน birds เติม s เป็นนามพหูพจน์ หมายถึง นกหลายตัว กริยาใช้รูปปกติ คือ
Fly. F-L-Y. Fly. Bird.
หมายถึง มีนกตัวเดียว เป็นคำนามเอกพจน์ กริยา
Fly.
เปลี่ยนรูปเป็น
Flies.
F L เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ซึ่งหลักการใช้คำกริยาหรือ verb นี้ ทางรายการจะกล่าวถึงโดยละเอียดต่อไป 5. คำกริยาวิเศษ
Adverb.
คือคำที่ใช้อธิบาย หรือขยายคำกริยา คำคุณศัพท์ หรือคำกริยาวิเศษเองให้ชัดเจน เช่น
Fast.
เร็ว
Hard.
หนัก
Very.
มาก
Often.
บ่อย เป็นต้น ตัวอย่างประโยคที่มีคำกริยาวิเศษ เช่น
Somchai works hard.
สมชายทำงานหนัก hard เป็น adverb ขยายกริยา works
Somchai works very hard.
สมชายทำงานหนักมาก very เป็น adverb ขยาย hard ซึ่งเป็น adverb ขยายกริยา works 6. คำบุพบท
Preposition.
คือคำที่ใช้เชื่อม หรือแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำนาม หรือคำสรรพนามกับคำอื่นๆในประโยคว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร เช่น
On.
บน
Above.
ด้านบน
In.
ข้างใน
Beside.
ข้างๆ
Outside.
ข้างนอก
Near.
ใกล้
Below.
ด้านล่าง ตัวอย่างเช่น
I will see you on Saturday. I will see you on Saturday. I will see you
แปลว่า ฉันจะไปพบคุณ
on Saturday.
แปลว่า ในวันเสาร์ on เป็นคำ preposition แปลว่าบน แต่เมื่อใช้กับวันต่างๆ จะแปลว่า ใน โดยในประโยคนี้ on เป็นคำบุพบทหรือ preposition แสดงความสัมพันธ์ของประโยค ฉันจะไปพบเธอ กับคำว่า วันเสาร์เข้าด้วยกัน เป็นประโยคว่า ฉันจะไปพบเธอในวันเสาร์
I will see you on Saturday.
7. คำสันธาน
Conjunction.
คือคำที่ใช้เชื่อมคำ วลี หรือกลุ่มคำ และประโยคเข้าด้วยกัน เพื่อความสมบูรณ์ขึ้น ตัวอย่างคำสันธาน เช่น
And.
และ
But.
แต่
Or.
หรือ
So.
ดังนั้น ตัวอย่างเช่น ประโยคที่ว่า
A is a boy, but B is a girl.
ฟังอีกครั้งนะคะ
A is a boy, but B is a girl.
หมายถึง A เป็นเด็กผู้ชาย แต่ B เป็นเด็กผู้หญิง คำว่า but แปลว่าแต่ เป็นคำสันธาน แสดงความขัดแย้ง เชื่อมประโยคสองประโยค
A is a boy.
และ
B is a girl.
เข้าด้วยกัน 8. คำอุทาน
Interjection.
คือคำที่พูดออกมาเพื่อแสดงความรู้สึก โดยไม่เกี่ยวข้องกับคำอื่นๆในประโยค อาจไม่มีความหมาย ในภาษาไทยก็มี เช่น คำว่า ว้าว โอ้โห คุณพระช่วย ตัวอย่างคำอุทานภาษาอังกฤษ เช่น
Oh. Wow. God. Oh, that's dangerous. Don't move.
โอ้ อันตราย อย่าขยับนะ
Oh.
เป็นคำอุทานในประโยคนี้ การที่เราจะได้รู้ว่าคำในประโยคเป็นคำชนิดใด ให้เราดูที่การทำหน้าที่ของคำในประโยค เพราะคำคำเดียวกันอาจทำหน้าที่อย่างหนึ่งในประโยคหนึ่ง แต่อาจทำหน้าที่อย่างอื่นในอีกประโยคก็ได้ เช่น คำว่า
Work. Work.
มีสองความหมาย คือ งาน และทำงาน ในประโยคต่อไปนี้
My work is easy.
My work is easy.
งานของฉันเป็นงานที่ง่าย work เป็นคำนาม
I work at home. I work at home.
ฉันทำงานที่บ้าน work เป็นคำกริยา work ในประโยคแรกทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค แสดงว่าเป็นคำนาม แปลว่างาน ส่วน work ในประโยคที่สองเป็นคำกริยา แปลว่าทำงาน การฝึกสังเกตชนิดของคำต่างๆในประโยค ต้องอาศัยการอ่านบ่อยๆ และหากแยกประเภทของคำได้แล้ว จะสามารถทำให้เราอ่านภาษาอังกฤษได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
เบ็ดเสร็จครบถ้วนกันไปทั้ง 8 ประเภทแล้วนะคะสำหรับตอนที่ผ่านมาแล้วก็เรานั้นก็ได้มารู้จักกับคำอีก 5 ประเภทนะคะในช่วงที่ 2 ซึ่งนั่นก็คือคำกริยาหรือว่า verb นะคะคำกริยาวิเศษหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า adverb คำเชื่อมอย่างคำสันธานหรือว่าเขาเรียกว่า conjunction นะคะคำบุพบทนะคะหรือว่า preposition หรือว่าคำอุทานวู้วู้ว้าวว้าวนะคะที่เราเรียกกันว่า interjection นั่นเองค่ะแหมวันนี้เรียกว่าหลังจากจบรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะเพราะว่าเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเข้มข้นแล้วก็อัดแน่นจริงๆค่ะแต่พันว่านะคะหลังจากวันนี้เป็นต้นไป คุณผู้ชมก็สามารถลองกลับไปเขียนประโยคแบบง่ายๆได้แบบสบายๆเลยละค่ะเพราะว่าเรารู้จักคำประเภทต่างๆกันมาพอสมควรแล้วทั้งคำกริยาคำคุณศัพท์คำสันธานแล้วก็อีกมากมายที่วันนี้เราได้นำเสนอไปนะคะแบบนี้พันว่าถ้าเกิดว่าดูรายการของเราแล้วเนี่ยพันเชื่อจริงๆค่ะว่าทักษะภาษาอังกฤษของคุณนั้นจะต้อง up level ขึ้นอย่างแน่นอนนะคะจนคนข้างๆจะต้องโอ้ตกใจนะคะไปทำอะไรมาทำไมภาษาอังกฤษเธอถึงพัฒนาได้ดีขนาดนี้นะคะ ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วง tips นะคะแล้วก็ช่วง tips ในวันนี้พันเห็นว่าเราเรียนรู้เรื่องคำคุณศัพท์หรือว่า adjective ที่ใช้บอกลักษณะกันไปพอสมควรนะคะพันก็เลยนึกถึงคำศัพท์ง่ายๆนะคะที่เป็นคำคุณศัพท์ที่มีความหมายตรงกันข้ามมาฝากกันนะคะอย่างเช่นร้อนหนาวสูงต่ำคุณผู้ชมพร้อมไหมคะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเตรียมปากกากระดาษอาวุธของเราให้พร้อมนะคะแล้วก็จดคำที่คุณผู้ชมนั้นยังไม่รู้หรือว่าคำที่คุณผู้ชมนั้นจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคู่แรกนะคะ แข็งและอ่อนนะคะเรามาดูกันที่คำแรกก่อนคำว่าแข็งในภาษาอังกฤษนะคะเราจะพูดได้ว่า hard Hard สะกดนะคะ H A R D hard แปลว่าแข็งนะคะ ส่วนคำว่าอ่อนที่เป็นคำตรงกันข้ามนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า soft soft สะกดนะคะ S O F T soft แปลว่านุ่มนะคะ หรือว่าอ่อนโยนนั่นเองค่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะ สูงแล้วก็เตี้ยนะคะ เรามาดูคำแรกกันก่อน ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบอกว่าฉันตัวสูงนะคะคำว่าสูงเราจะใช้คำว่า tall tall สะกดนะคะ T A L L tall แปลว่าสูงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแหมเป็นผู้หญิงไซส์เอเชียนะคะ ตัวเท่านี้นะคะไม่สูงมากนะคะ เราจะใช้คำตรงข้ามคำว่าสูงคือคำว่าเตี้ย เราจะใช้คำว่า short short สะกดนะคะ S H O R T short นะคะ แปลว่าเตี้ยค่ะ สูง tall เตี้ย short ค่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะแหมเรื่องนี้นี่กำลังเป็นเรื่องที่คุณผู้หญิงให้ความสนใจเรื่องการดูแลผิวพรรณนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนผิวคล้ำแหมเดี๋ยวนี้เทรนด์ผิวคล้ำกำลังมานะคะนางงามปีนี้นะคะก็เป็นสีผิวน้ำผึ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าเราเป็นคนผิวคล้ำเราจะไม่ใช้ black และ white แบบตรงตัวนะคะ เราจะใช้คำว่า dark dark D A R K dark แปลว่าสีผิวที่เป็นผิวคล้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นเป็นคนผิวขาวนะคะ เป็นคนที่มีผิวขาวอมชมพูนะคะ หรือว่าผิวค่อนข้างที่จะ ออกเหลืองๆขาวๆนะคะ เราจะใช้คำว่า fair fair แปลว่าสีผิวที่เป็นสีผิวขาวนะคะ I have the fair skin ดิฉันเป็นคนที่มีผิวขาวนั่นเองค่ะ dark and fair ผิวคล้ำและผิวขาวนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะแหมอันนี้เรื่องกินนี่เป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้กินนี่เรื่องเล็กนะคะ <laughs> นั่นคือคำว่าหิวแล้วก็อิ่มนะคะ ถ้าจะบอกว่าแหมดิฉันหิวรู้สึกหิวแล้วนะคะคำว่ารู้สึกหิวนั้นเราใช้คำว่า hungry hungry แปลว่ารู้สึกหิวนะคะ สะกด H U N G R Y hungry hungry แปลว่ารู้สึกหิวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทานเรียบร้อยแล้ว หรือว่ามีคนชวนทานข้าวกลางวัน แต่เราเพิ่งทานมาจะบอกว่าเราอิ่มแล้วนะคะ ก็ใช้คำว่า full full F U L L full I am full ดิฉันอิ่มแล้วนะคะ อีกคู่หนึ่งค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่า คนนี้รวยนะคะหรือว่า คนนี้ จนนะคะเราจะใช้คำว่า rich and poor คำว่ารวยนะคะ R I C H rich rich แปลว่ารวยนะคะถ้าเกิดว่า จะบอกว่าคนคนนี้นะคะจนนะคะเราจะบอกว่า he is poor P O O R poor นอกเหนือจากจะแปลว่าจนแล้วอาจจะแปลว่าน่าสงสารได้ด้วยนะคะ rich รวย poor จนนะคะ อีกคู่หนึ่งค่ะหนักและเบานะคะหนักภาษาอังกฤษเราจะพูดได้ว่า heavy heavy นะคะ H E A V Y heavy นะคะเหมือนเวลาเราชมกีฬาชกมวยเนี่ยมีรุ่น heavyweight นี่คือเป็นรุ่นที่นักชกนั้นมีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าคำว่าเบาที่ตรงข้ามคำว่าหนักนะคะเราใช้คำว่า light light L I G H T light แปลว่าเบานะคะหรือว่าแปลว่าบางก็ได้ heavy หนัก light เบานะคะ อีกคู่หนึ่งค่ะเป็นเรื่องของ สุขภาพที่ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์เลยนะคะแข็งแรงแล้วก็อ่อนแอนะคะจะแปลว่าเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันคำว่าแข็งแรงนะคะภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า strong strong S T R O N G strong แข็งแรงนะคะ คำที่ตรงข้ามกับคำว่าแข็งแรงคือคำว่าอ่อนแอเราจะพูดว่า weak weak W E A K weak อ่อนแอหรือว่าจุดอ่อนนะคะ strong แข็งแรง weak อ่อนแอค่ะ อีกหนึ่งคำนะคะซึ่งเป็นคำที่บอกคุณลักษณะนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในคำ adjective นะคะนั่นคือคำว่าขยันแล้วก็ขี้เกียจนะคะแหมถ้าเกิดว่าใครที่สมัยเรียนพอจะจำได้นะคะเราจะพูดว่าแหมเพื่อนคนนี้เนี่ยขยันมากนะคะเราจะใช้คำว่า diligent diligent สะกดนะคะ D I L I G E N T diligent ขยันจริงๆเลยคนคนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าแหมเพื่อนคนนี้เนี่ยการบ้านก็ไม่เคยทำนะคะชอบมาแหมแอบขอดูเราตลอดเลยนะคะจะบอกว่าคนคนนี้เนี่ยขี้เกียจนะคะภาษาอังกฤษเขาจะพูดว่า lazy lazy สะกดนะคะ L A Z Y lazy ขี้เกียจนะคะ diligent ขยัน lazy ขี้เกียจค่ะ อีกหนึ่งคู่นะคะปิดท้ายวันนี้ค่ะแหมบอกเรื่องอากาศของบ้านเรานะคะอากาศบ้านเราเนี่ยมีทั้งร้อนแล้วก็มีทั้งหนาวนะคะคำว่าร้อนนะคะเราจะใช้กับคำว่าอากาศหรือใช้เป็นอุณหภูมิทั่วไปด้วยก็ได้คำว่าร้อนก็คือคำว่า hot Hot H O T hot นะคะจะเป็น hot coffee hot weather กาแฟร้อนอากาศร้อนใช้คำว่า hot ได้หมดเลยนะคะ ส่วนคำว่าเย็นค่ะ เราก็สามารถใช้กับอุณหภูมิ หรือว่าเครื่องดื่มก็ได้นะคะนั่นคือคำว่า cold cold นะคะ C O L D cold นะคะ cold coffee cold weather I am cold ดิฉันหนาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ hot ร้อน cold หนาวนะคะแหมคุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียว เวลาจะหมดอีกแล้วค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เราเรียนกันไปไม่กี่คู่เองนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ระหว่างที่พันจะรอมาเจอคุณผู้ชมในครั้งถัดไป พันก็สัญญานะคะ ว่าจะใช้ช่วงเวลาที่มีนั้นไปสรรหาเรื่องราวดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้รับชมก็รับฟังกันอีกนะคะ แต่พันคิดว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์ดารินทิพย์ก็คงรอเราอยู่แล้วนะคะ กับมุมมองดีๆ เกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายในการเรียนภาษาอังกฤษ พันมองว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเรานั้นตั้งเป้าหมายนะคะทำให้เรานั้นเห็นสิ่งที่เราต้องการจะไปถึงมากยิ่งขึ้น ซึ่งทิปจากอาจารย์ดารินทิพย์วันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก่อนจากกันไปค่ะ พันอยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นอยากจะเก่งภาษาอังกฤษต้องฝึกพูดแล้วก็ฝึกใช้บ่อยๆนะคะ เพราะ practice makes perfect ค่ะสำหรับวันนี้พันต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเรียนภาษาอังกฤษหรือฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้น สิ่งแรกที่เราควรจะทำนะคะก็คือการตั้ง goal หรือว่าตั้งเป้าหมายของเราว่าเราอยากจะทำอะไรให้ได้ภายในเวลาเท่าไหร่ goal ที่ว่านี้นะคะก็อย่างเช่นเราจะท่องศัพท์ให้ได้50คำภายในเวลา1อาทิตย์หรือว่าเราอาจจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบภายในเวลา1เดือนเราควรที่จะเริ่มตั้งเป้าหมายแบบง่ายๆไว้ก่อนนะคะโดยที่อิงกับความเป็นจริงที่เราจะสามารถทำได้ถ้าเราเริ่มด้วยการตั้งเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยแล้วเราทำไม่ได้เราก็จะรู้สึกหมดหวังนะคะอีกอย่างที่เราควรจะทำก็คือจดบันทึกความก้าวหน้าของเราว่าสิ่งที่เราทำไปมีอะไรบ้างนะคะเริ่มด้วยจากการจดว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายนี้แล้วก็จดเป้าหมายที่เราสามารถทำได้ไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้ก่อนเวลาหรือว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้อันนี้ก็จะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้เราในการดำเนินการเรียนภาษาอังกฤษต่อไปในอนาคตค่ะ